ครับผมสวัสดีครับ ผมแอร์จากช่อง Airr backpacker ผมวันนี้ก็ผมเข้ามาในป่าคนเดียวนะผมเนี่ย จุดที่ผมอยู่ตอนนี้ไม่มีใครผมมีแค่ผมคนเดียวนะก็เป็นจุดที่เป็นลำธารนะผมนี่นะครับ เป็นลำธารธรรมชาตินะสวยงามมากๆครับผมนี่นะน้ำก็กำลังน่าเล่นนะผม อันนี้ก็ผมเข้ามาในช่วงของปลายฤดูฝนนะครับตอนนี้เป็นช่วงปลายของเดือนตุลาคมนะผมเห็นนะตอนนี้น้ำยังมีนะผม ซึ่งน้ำไม่ได้ลึกนะครับน้ำเป็นน้ำตื้นๆนะสามารถเดินเล่นได้เลยนะผม เห็นนะคือน้ำน่านอนแช่มากๆผม นี่เป็นชั้นน้ำตกนะครับ ลดระดับลงมาเรื่อยๆนะผมแล้วก็ไหลลงมาถึงตรงนี้นะครับ โอ้มีฝูงปลานะครับ เสียดายเนาะกล้องผมซูมไม่ได้นะครับเป็นปลาตัวเล็กนะ โอ้ปลาเยอะเลยนะผม นี่ก็จะไหลลงมาตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นใต้ต้นไทรนะผม นี่สวยงามมากครับผม แต่ต้องบอกก่อนว่าจุดนี้ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับเป็นกลางป่านะผมเห็นนะก็น้อยคนนะครับที่จะรู้จักเนาะก็ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มของชาวบ้านแล้วก็นายพรานนะที่จะรู้จักสถานที่แห่งนี้นะผม นะ จุดนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่ชาวบ้านเคยมา ตั้งแคมป์เวลามาหาของป่าเนอะเพราะว่าผมสังเกตเลยนะมีกองไฟนะผม นี่อันนี้ก็เป็นกองไฟยังใหม่อยู่นะครับน่าจะเป็นกองไฟที่ชาวบ้านมาก่อไว้เมื่อไม่กี่วันก่อนนะผม นี่นะ วันนี้ไม่มีใครผมมีแค่ผมนะ นี่ผมลำธารสวยมากครับ ไปเดี๋ยวผมจะ พาเดินขึ้นไปอีกนิดนึงนะผม นี่นะครับโอ้โห นี่ครับ โห น่ามาตั้งแคมป์มากๆครับผม นี่นะ สวยมากครับถือว่าเป็น ไม้เด็ดอีกที่หนึ่งเลยนะผมเห็นนะตรงนี้เป็นต้นไทรนะครับ นี่ครับคือน้ำตื้นๆนะผม ไม่ได้ลึกเลยครับนี่เป็นแก่งหินนะ นี่สวยงามครับผม วันนี้นะครับผมเข้ามาในป่าเนี่ยก็เป็นเวลา ผมดูก่อนนะ น่าจะเกือบเที่ยงนะครับ ตอนนี้ 11:49 ผมก็ อีก10กว่านาทีเนี่ยก็จะเที่ยงแล้วเนาะ ผมก็เลยเดี๋ยวจะหาอะไรกินก่อนนะผมทำกับข้าวกินก่อนครับวันนี้ก็ ผมกะว่าจะเข้ามาหาอยู่หากินเช่นเคยนะผมก็กะว่าจะเข้ามาหาหน่อไม้เนาะแต่ว่า มาเจอลำธารก่อนก็ เดี๋ยว ต้มหน่อไม้เนาะต้มหน่อไม้กินตรงลำธารนี้ก่อนนะผมเดี๋ยวค่อยไปหาหน่อไม้นะครับ ฝั่งนั้นมีกล้วยไม้เกาะบนก้อนหินนะผมนะเดี๋ยวผมถ่ายรูปส่งให้พรานหมีดูนะผมเผื่อพรานหมีสนใจนะครับ นะบรรยากาศดีมากๆผม แต่ว่าข้อเสียคือจุดนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือนะครับ นี่ เป็นน้ำตกไหลลงมาเลยนะผม ผมหาจุด ต้มหน่อไม้ก่อนนะผมหน่อไม้คือ ผมต้มมาจากบ้านนะผมแค่เอามาอุ่นเฉยๆนะครับ เป็นหน่อไม้ที่ผมแช่แข็งไว้นะครับ โอ้โหเป็นชั้นลงมาเลยครับสวยมากครับผม โอ้ ผูกเปนอนได้สบายนะครับแบบนี้ นะ ครับผมเสียงผมอาจจะเบาหน่อยเนาะเพราะว่าเสียงน้ำตกค่อนข้างดังผมก็จะ ว่าจะ ทำการต้มหน่อไม้ตรงนี้นะครับแล้วก็กินตรงนี้เลยเนาะ นะ สวยงามมากครับผม นี่ครับผมก็ใช้เตาแก๊สนะเพื่อความสะดวกสบายครับผมก็จะได้ไม่ต้องก่อไฟเนาะนี่ครับ อันนี้คือหน่อไม้นะผมหน่อไม้ที่ผมเคยหาแล้วก็เอาไปฟรีซไว้ที่ตู้เย็นนะผมนี่นะผมทำไว้นานแล้วนะครับ นะ จะยังเห็นว่าสภาพมันยังดีนะผมก็อันนี้คือผมจะเอามาทำการอุ่นนะผมอุ่นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะกินกับน้ำพริกนะครับเนี่ย น้ำพริกก็เพิ่งซื้อมานะผม นะผม แล้วก็ว่าจะ ชงโอวัลตินกินเนาะนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดครับ นี่ บรรยากาศครับผม บรรยากาศดีมากๆครับในวันที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งเนาะเนี่ยผม สิ่งที่น่าเสียดายก็คือตรงนี้มันเปลี่ยวนะครับ ฉะนั้นแล้วเวลาที่เข้ามาเนาะ เข้ามาคนเดียวนี่ก็ต้องระมัดระวังนะผมเพราะว่าอันตรายนะครับ เราจะมองแค่ความสวยงามไม่ได้ครับผม นี่ครับผมอันนี้คือหน่อไม้แช่แข็งนะครับ เห็นไหม พอมันละลายแล้วเนี่ยมันก็สภาพยังดีอยู่ครับสามารถที่จะเอาไปทำกับข้าวอย่างอื่นได้นะผม เอาไปต้มผัดแกงได้เลยนะผม เห็นนะ แต่ว่าวันนี้นะผมไม่ได้แกงนะผมก็จะ อุ่นเนาะให้มันร้อนแล้วก็จะกินกับน้ำพริกนะผมกินง่ายๆนะวันนี้นะ นี่ครับ นี่ได้ที่แล้วครับผม มาครับผมตอนนี้หน่อไม้สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะ นี่อันนี้คือหน่อไม้ที่ผมเพิ่งต้มนะผมโอ้ยังร้อนๆอยู่นะก็กินกับน้ำพริกแมงดานะผมนี่นะ อันนี้ก็ซื้อมานะผม <laughs> ไม่ได้มีใครสปอนเซอร์นะครับ เห็นนะก็กินง่ายๆแบบนี้ครับข้าวไม่มีนะผมกินแบบนี้นะผม ก็เป็นหน่อไม้ที่มาหาแถวนี้แหละนะครับที่ผมเคยมาหาแล้วก็เอาไปต้มแล้วก็ไปฟรีซไว้นะผม ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ คือสวยๆเลยนะผม เห็นนะ ก็กินท่ามกลางบรรยากาศน้ำตกนะผมนี่เมื่อกี้ผมไปผูกเปลไว้นะครับ ก็ไปนอนเล่นแล้วเนาะ นี่ บรรยากาศดีมากครับน่ามาตั้งแคมป์มากเลยนะ นี่วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะผม เมื่อกี้ก็ผมเอาหน่อไม้เนาะไปวางไว้ให้กับเจ้าที่เจ้าทางเนาะฝั่งนั้นนะครับ ก็เป็นการทำตามความเชื่อเนาะ นี่ผมมาเดี๋ยวกินครับผม โอเคผมหลังจากที่กินเสร็จเนาะผมก็จะขอนอนเปก่อนนะผมนอนเปให้ อาหารย่อยก่อนนิดนึงนะผมเดี๋ยวค่อยไป เดินทางต่อนะไปหาหน่อไม้นะผมนะ โอ้บรรยากาศดีมากผมวันนี้เข้าป่าเนี่ย แทบไม่อยากไปหาหน่อไม้เลยแทบไม่อยากหาอยู่หากินเลยอยากพักผ่อนมากกว่านะผม นะ เมื่อวานก็ผมเพิ่งจะไปบริจาคเลือดมานะผม ตรงแขนข้างซ้ายนะนี่ครับ เมื่อวานก็เลยไม่ได้เข้าป่าทำคลิปเนาะก็เว้นว่างไปวันหนึ่งผมคลิปนี้เนี่ยอาจจะลงช้าเนาะหรือว่าอาจจะเป็นลงข้ามวันนะผมก็อันนี้ก็ชี้แจงก่อนเนาะเนื่องจากว่าเมื่อวานผมไม่ได้ทำคลิปนะครับผมไป เดินทางไปที่โรงพยาบาลศูนย์สกลนครเนาะเพื่อที่จะบริจาคเลือดนะผมก็ครั้งนี้เนี่ยตั้งใจว่า3 เดือนจะบริจาคครั้งหนึ่งนะผมก็ถ้าเป็นไปได้เนาะ ไปโอเคเดี๋ยว ขอตัวนอนพักก่อนนะผมเดี๋ยวค่อยไปต่อนะ ไปผมตอนนี้ผมก็เก็บเปแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเอาเปไปใส่กระเป๋าไว้นะครับแล้วก็เดินทางต่อเนาะ นี่ก่อนเดินทางต่อเดี๋ยวผมจะพาเดินชมบรรยากาศอีกสักรอบหนึ่งครับผม นี่จุดนี้บรรยากาศดีมากครับ ไปครับผมเดี๋ยวผมจะพาเดินชมบรรยากาศนะครับ ว่าเดี๋ยวผมขอ หาเส้นทางเดินก่อนนะผม ต้องย้ำอีกครั้งว่าจุดนี้ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับฉะนั้นแล้วผมจะไม่บอกนะว่าพิกัดอยู่ตรงไหนนะครับ วันนี้ก็ผมพามาดูอย่างเดียวนะ เนื่องจากว่าเป็นสถานที่ที่ยัง ผู้คนเข้าไม่ค่อยถึงครับผมมันก็เลยยังเป็นสถานที่ที่มีความดิบนะครับมีความเป็นธรรมชาตินะ นี่ผม ก็เป็นแบบดั้งเดิมนะครับผมธรรมชาติสรรสร้างมาแบบไหนก็ยังเป็นแบบนั้นนะครับ เห็นนะ น้ำใสมากครับผมแล้วก็น้ำไม่ได้ลึกเลยนะ นี่บรรยากาศดีมากๆครับผม นี่นะ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าน้ำเนี่ยจะมีถึงหน้าแล้งหรือเปล่านะผมเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงปลายฤดูฝนแล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยตอนต้นฤดูฝนเนาะน้ำจะแรงมากนะผม กระแสน้ำแรงมากตรงนี้เนี่ย เดินไม่ได้นะผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงปลายฤดูเนาะ ปลายฤดูฝนนะครับน้ำก็เลย เหลือประมาณนี้นะผม ผมคิดว่าช่วงหน้าแล้งนี่อาจจะแห้งเนาะอาจจะแห้งหรือว่าถ้าเกิดว่ามีก็อาจจะเป็นน้ำไหลนิดหน่อยนะผม นี่แต่ตอนนี้ก็ยังถือว่าสวยงามนะผม น่ามาตั้งแคมป์มานะครับเห็นไหมฮะ นี่บรรยากาศดีด้วยนะผม ข้อเสียก็คือที่นี่มันเปี่ยวนะครับมันเปี่ยวมันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือนะ มันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงอยู่นะผม อย่างผมที่มาวันนี้ก็ผมต้องระมัดระวังตัวเองผมก็ต้องหูตาไวนิดนึงนะครับ ว่าเวลาที่เราเข้าป่าคนเดียวเราจะมองแค่ในเรื่องของความสวยงามไม่ได้นะผม ต้องมองให้รอบด้านนะผมนะ โน่นส่วนฝั่งนั้นก็จะเป็นยอดเขาอีกลูกหนึ่งครับผมเห็นนะ ก็คือจุดที่ผมอยู่ตอนนี้เป็นบริเวณหุบเขานะครับ นี่เห็นไหมฮะ บรรยากาศดีมากผม นี่ตรงนี้ก็มีกล้วยไม้นะครับ กล้วยไม้อันนี้เป็นสิงโตครับผมสิงโตรวงข้าวนะดอกเขาจะเป็นลักษณะเหมือนรวงข้าวนะครับ ส่วนนี้ก็ต้นโฮย่านะผมนี่โฮย่าหรือว่าหัวใจทศกัณฐ์นะครับเห็นไหมฮะ ลักษณะใบของเขาเนี่ยจะสวยมากนะผม นี่เป็นรูปหัวใจนะครับ อันนี้พี่ๆน่าจะเคยเห็นนะเพราะว่าตามร้าน ต้นไม้ประดับเนาะเขาจะมีขายนะผมมีแบบด่างก็มีนะครับแต่ว่า ในส่วนที่เป็นต้นที่ขึ้นตามธรรมชาติมันจะมีแค่สีเขียวนะแบบด่างหายากนะผม นี่นะครับ น่ามาตั้งแคมป์ใช้ชีวิตมากเลยนะผม นี่ <laughs> พานหมีเห็นน่าจะอยากมานะผม ตอนนี้ก็ สำหรับคนที่ถามไถ่อาการพานหมีเนาะพานหมีหายป่วยนะผม ก็ยังมีอาการ ไอนิดๆหน่อยๆเนาะ ก็ยังถือว่าไม่หายขาดนะครับ ก็ตอนนี้น่าจะพร้อมลุยแล้วแหละก็รอวันนะผมเรากำลังนัดกันครับว่า จะหาวันตั้งแคมป์อีกนะผม จริงๆจุดนี้ก็เหมาะนะแต่ว่าพรานหมีน่าจะไม่ชอบนะผมเพราะว่ามันทึบ <laughs> มันไม่มีสัญญาณมือถือนะครับ นะ ไปโอเค เดี๋ยวผมจะกลับไปฝั่งโน้นนะผม นี่ โอ้บรรยากาศดีมากจริงๆครับ นี่ กับการเข้าป่าคนเดียวเนาะก็มาเจอสถานที่สวยๆคนเดียวนะผม สถานที่นี้ทีมงานท่านอื่นยังไม่มีใครรู้นะผม จุดนี้มีแค่ผมนะครับที่รู้จักเนาะ นี่ก็ถือเป็น สถานที่ลับนะผม สถานที่ลับนะเพราะว่าจุดนี้ค่อนข้างที่จะไกลบ้านผมนะครับก็ต้องขับรถมาประมาณ20 กิโลเมตรครับกว่าจะถึงนะ ก็เป็นป่าที่ผมมาหาหน่อไม้บ่อยๆนะผมจุดที่ผมหาหน่อไม้ก็จะอยู่ฝั่งนั้นครับฝั่งด้านบนนะ แต่ว่าวันนี้ผมลงมาหาจุดนี้ก่อนครับจริงๆนี่ผมก็ไม่เคยลงมาถึงนี่นะ ผมมาบริเวณขอบๆนะผมแต่ว่าวันก่อนเนี่ยผมมาเนี่ย บังเอิญว่าผมเจอนะผมเจอเป็นแก่งหินมันสวยมากผมก็เลยลองเดินลงไปดูปรากฏว่ามันสวยจริงๆฮะ นี่ผม ถือเป็นโอกาสดีๆนะที่ได้พาพี่ๆมาชมนะครับผม กับแหล่งน้ำตกธรรมชาตินะครับ ไปโอเค เดี๋ยวผมขอเดินกลับไปฝั่งนั้นนะผม นี่ผมภาพจากมุมสูงนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นเส้นทางหาของป่าของชาวบ้านนะผม โอ้ผมเจอดอกไม้ด้วย นี่ ดอกนี้ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะครับแต่ว่าสวยดีครับเห็นไหมฮะ สีสันเนาะ นี่ โอ้เป็นจุดที่สวยจริงๆฮะ เป็นน้ำตกธรรมชาติแบบดิบๆเลยครับผม โอเคครับผมสำหรับ EP นี้ก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาหน่อไม้ต่อเนาะแต่ว่าผมจะแยก EP นะผมเนื่องจากว่าเวลามันอาจจะเยอะเกินไปเนาะไม่ให้เวลามันเยอะเกินไปก็เลยจะแยก EP นี้กับ EP ต่อไปผมก็สำหรับใครที่อยากดูคลิปหาหน่อไม้ก็ไปดู EP ต่อไปนะผม ก็อย่างที่บอกครับเมื่อวานเนี่ย ผมได้ไปบริจาคเลือดเนาะที่ธนาคารเลือดนะผมที่โรงพยาบาลศูนย์สกลนครนะครับ ก็ ผมไปบริจาคช่วงประมาณเที่ยงๆเนาะกว่าจะกลับมาก็บ่ายผมก็เลย ไม่ได้เข้าป่าเนาะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้แขนบวมเนาะเพราะว่า หลังจากที่เราบริจาคเลือดในแขนข้างที่เราบริจาคเลือดนะหมอจะไม่ให้ใช้งานนะครับผมก็เพื่อป้องกันไม่ให้มันบวมเนาะเมื่อวานผมบริจาคผมจำไม่ได้นะประมาณ400หรือว่า450ซีซีแหละผมจำไม่ได้นะ ก็ หลังจากนี้นะครับผมตั้งใจไว้ว่า ทุก3เดือนเนาะทุก3เดือนผมจะไปบริจาคเลือดครั้งหนึ่งนะครับผมก็การบริจาคเลือดก็ถือว่าเป็นการให้ที่ถือว่ามีประโยชน์มากนะผมก็ยังมีหลายคนเนาะที่สำหรับผู้ป่วยนะที่เขาต้องการเลือดเนาะก็เชิญชวนพี่ๆนะครับก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนาะก็ไปร่วมบริจาคเลือดกันนะผมเพราะว่า ในบางพื้นที่เนาะสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ธนาคารเลือดเริ่มที่จะขาดแคลนนะผมก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมบริจาคได้เนาะแต่ว่าต้องเป็นคนที่มีสุขภาพดีเนาะ ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถบริจาคได้นะผมก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของความดันหรือว่า โรคภัยส่วนตัวต่างๆนะผม ก็ ในการบริจาคนะผมบริจาคเลือดเนี่ยสามารถถ้าผมจำไม่ผิดนะสามารถบริจาค3เดือนบริจาคได้1ครั้งนะครับ ส่วน มีอีกวิธีการหนึ่งที่เป็นการบริจาคเช่นกันนะครับผมก็คือการบริจาคพลาสมานะครับพลาสมาก็คือ มันจะเป็นลักษณะเป็นเหมือนน้ำเหลืองเนาะเป็นน้ำเหลืองที่อยู่ในเลือดของก็คือเป็นส่วนผสมของเลือดนั่นแหละนะครับ ก็คือทีแรกเนี่ยเขาจะเอาเลือดเราออกมาก่อนเนาะแล้วไปเข้าเครื่องผมเป็นเครื่องคัดแยกนะ เครื่องคัดแยกพลาสมานะผมก็คือเขาจะเอาแค่ส่วนที่เป็นน้ำเหลืองตัวนั้นไปใช้ประโยชน์ต่อนะครับส่วนเม็ดเลือดเนี่ยเขาจะคืนให้ร่างกายเรานะผม ก็อันนั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถบริจาคได้นะ พลาสมาเนี่ยบริจาคได้ทุกๆ14วันนะผมก็อันนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสเนาะก็สามารถที่จะไปบริจาคได้นะผมก็ถือว่าเป็นบุญกุศลแล้วก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆนะผม โอเคสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวเดินทางไปต่อนะผมก็ฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ